เป็นปลูกแฟนกันแล้วไง
มันแค่
เดี๋ยวน้องใส่เองก็ได้มั้ย งามงามตึงน้องเนี่ยน้องใส่คนเดียวน้องออกเอง
น้ำบอกว่างั้น นี่ใส่ยา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เราแพ็คลิ้นจี่ลงกล่องเกือบเสร็จแล้วนะฮะ เหลือแค่ปิดฝากล่องครับ ดูผลงานการจัดของผมซะก่อนนะฮะ ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดนะฮะสำหรับลิ้นจี่ล็อตนี้นี่ถือว่าโชคดีมากๆนะฮะ ล็อตแรกเราได้ประสบการณ์นะฮะ กล่องโฟมส่งไปแล้วแตกนะฮะ กล่องกระดาษเยินนะฮะ รอบนี้รับรองว่า กล่องโฟมของเรา ไม่เยินแน่นอน เพราะว่าเราติดเรียบร้อยนะฮะ มี สติ๊กเกอร์ มีสกอตเทปแปะรอบกล่องโฟมนะฮะ มี
Oh my god.
แต่งหน้า โอ้โห กล่องของเรา ทำให้ลิ้นจี่ชุดนี้สวยงามมากครับ หกสิบห้าบาทเพิ่มราคาไม่ทันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ถือว่าเป็นสมนาคุณนะฮะ ให้กับสมาชิกที่อุดหนุนลิ้นจี่ของเราในงวดนี้นะฮะ หกสิบห้าบาทที่อื่นได้เฉพาะลิ้นจี่ แต่ที่นี่นะฮะ ได้ทั้งกล่องได้ทั้งส่งแถมให้เรียบร้อยนะ และจัดแต่งหน้าอย่างสวยงามครับ นี่คือ กล่องและผลงานในการจัดเรียงต้องยกให้กับทีมงานของ คุณพ่อจำรัดครับนี่ฮะเรียงลิ้นจี่ลงกล่องได้สวยงามมากครับ และลิ้นจี่ก็ลูกโตๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ฮะ
เอาหมองมีไปเอาไป
จำนวนทั้งหมดที่ผมเตรียมกล่องมาวันนี้ที่ทำทันนะฮะถือว่าคุ้มค่ากับการอดหลับอดนอนเมื่อคืนนี้ที่ ฝนตกไฟดับแต่เราก็จุดเทียนทำกล่องมาได้จำนวนทั้งหมด สิบสี่ กล่องครับ สมาชิกท่านไหนที่ยังไม่มีรายชื่อในการส่งครั้งนี้ก็อดใจรออีกหนึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำกล่องเพิ่มแล้วก็จะส่งให้นะฮะถือว่าวันนี้เรา มาส่งกับเคอรี่ก่อนนะฮะส่วนพรุ่งนี้เราอาจจะไปฝากส่งที่ไปรษณีย์นะฮะ ก็มีใคร บ้างนะฮะอันนี้ผมแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ในการแพ็คนะครับ กล่องของเราจะมีการแพ็คด้วยสกอตเทปสองชั้นนะฮะ อากาศไม่ออกแน่นอนครับเราไม่ต้องการให้อาหารเอ่ออากาศ เข้าไป ทำให้ผิวลิ้นจี่ช้ำนะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกล่องนี้แล้วนะฮะเชื่อได้แน่นอนว่าอยู่ได้นาน สามถึงสี่ วันแน่นอนครับเผลอๆอาจจะถึงห้าวันนะฮะถ้าไม่มีการเปิดกล่อง ถ้าเกิดลิ้นจี่มันเปิดออกมาแล้วโดนลมนี่ผิวมันจะคล้ำเร็วนะฮะเพราะฉะนั้น สมาชิกมั่นใจได้แน่นอนครับว่าแพ็กเกจของเรานะฮะในการดีไซน์กล่องโฟมนะฮะตัดเองนะฮะทุกขั้นตอนนะฮะประยุกต์ ถือว่า สวยใช้ได้ครับและต่อต่อไปเราจะมีการพัฒนากล่องใส่นะเพราะว่า หลายๆท่านอยากจะสั่งซื้อไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ญาติพี่น้องเป็นของขวัญนะฮะ ให้ได้ชิมลิ้นจี่แม่ใจนะผมก็เลยไม่อยากให้เสียชื่อ ลิ้นจี่แม่ใจเพราะฉะนั้นเราจะ ต้องพิถีพิถันในขั้นตอนการส่งให้มากที่สุดเพราะว่าลิ้นจี่นะสำคัญที่สุดนั่นก็คือการขนส่งครับถ้าขนส่งไม่ดีนี่ลิ้นจี่สวยๆนี่หมดค่าไปเลยทันที เพราะฉะนั้น ถ้าสนใจนะฮะปีนี้ยังสั่งทันนะฮะสวนลุงจำหลัดยังขายได้อีกประมาณสองอาทิตย์นะฮะยังเก็บได้เรื่อยๆนะฮะ ก็สั่งมาได้ครับ ตอนนี้กล่องของเรามีทั้งไซส์ห้ากิโลแบบนี้ครับนี่คือห้ากิโลนะฮะ และนี่ไซส์สามกิโลครับนี่ ผมตัดมาเรียบร้อยใส่พอดีเด๊ะเลยนะฮะ พอดีเป๊ะเลยนะฮะโอ้โหไม่ ไม่คิดว่าจะกะได้พอดีขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปออกแบบไซส์สี่กิโลแล้วก็สองกิโลด้วยใครอยากกินลิ้นจี่ราคาถูกๆรสชาติดีๆที่ไม่แพ้กับเกรด เอ นะฮะเพียงแค่ผิวมันไม่สวยนิดๆหน่อยๆก็ เดี๋ยวเราจะมีการขายได้เหมือนกันเพราะว่า ลิ้นจี่ที่มันเป็นลูกๆที่มันหลุดร่วงออกมาออกมาจากพวงแล้วก็ผิวมันมีตำหนิเล็กๆน้อยๆรสชาติหวานนะครับ ใครอยากทานก็เดี๋ยวเราจะมีแบ่งขายให้นะสั่งมาได้ครับราคาจะถูกกว่า เล็กน้อยนะฮะ แต่คุณภาพไม่แพ้กันแน่นอนครับผม สำหรับกล่องที่ผมแพ็คแล้วนะฮะเป็นของคุณรัตยานะฮะอันนี้มาจากสตูลเลยทีเดียวนะฮะนี่เป็นกล่องตัวอย่างแพ็คเสร็จแล้วนะฮะ รับรองว่าแข็งแรงแน่นหนาครับนี่ แล้วก็นี่ฮะจะเป็นรายชื่อของสมาชิกที่ผมส่งในวันนี้นะฮะ คุณรัตยาส่งสั่งสองกล่องเลยทีเดียวนะฮะ อ่า นี่ครับ คุณภาสกรนะฮะ คุณเลิกชัย คุณวรารัตน์นะฮะนี่คุณเพชรกุลนะฮะได้กินแล้วนะฮะพี่เพชรนะฮะ พี่อุ๊ดก็ได้กินแล้วนะฮะธีรชัยนะครับสุเทพ วรเทพ แล้วก็คุณมัลลิกาครับสั่งไซส์ทั้งห้าโลแล้วก็สามโลโอเค คลิปนี้เราพักแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไง เราจะอัปเดตให้สมาชิกได้ทราบกันอีกว่า G-Folk Sport on Tour ในการเป็นพ่อค้าขายลิ้นจี่จะมีออเดอร์เพิ่มอีกไหมอย่าลืมคอยติดตามและก็ packaging ในการแพ็ค ลิ้นจี่ของเราจะมีการพัฒนาให้สวยงามขึ้นมากไปกว่านี้อีกเป็นอย่างไรอย่าลืมคอยติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ